พื้นที่ชีวิตสัปดาห์นี้นะครับเรามากันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมมาทำเรื่องราวของทางรถไฟสายมรณะ ทางรถไฟที่สร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับโดยทหารญี่ปุ่นที่จับเชลยศึกนะครับแล้วก็แรงงานชาวเอเชียมากมาย ใช้แรงงานอย่างโหดร้ายนะครับผมทารุณกรรมจนกลายเป็นอาชญากรรมสงครามที่โด่งดังมากๆในยุคหนึ่ง เรามาที่นี่เพื่อทำความเข้าใจครับว่าความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในสงครามนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมถึงเกิดขึ้น แล้วทำไมเราถึงต้องฆ่ากัน ทำไมสงครามถึงต้องมีคู่กับมนุษย์ตลอดมาครับ
ติดตามพื้นที่ชีวิตตอนทางรถไฟสายมรณะ วันพุธที่ 5 มิถุนายน 4 ทุ่มครึ่งทางไทย PBS
Defence of the Embassy of Sweden, Spanish Armed Forces, the Office of the Defence Attaché, Embassy.